การปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนา มันก็มีทั้ง ปฏิบัติที่กายกับวาจา แล้วก็ปฏิบัติที่ใจ ปฏิบัติที่กาย และวาจานี่เราก็ เรียกว่า ศีล ปฏิบัติที่ใจหรือการบำเพ็ญทางจิต อันนี้ก็เรียกรวมๆว่ากรรมฐาน การบำเพ็ญทางจิตคือกรรมฐานก็มีอยู่สองอย่างเราคงได้ยิน ก็คือ สมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐาน สมถะนี่ ปฏิบัติก็เพื่อจะ ให้สงบ แต่วิปัสสนานี่ปฏิบัติเพื่อให้สว่าง คือเกิดปัญญา สมถะนี่สงบได้ก็เพราะว่า ใช้วิธีการต่างๆเพื่อให้ละจาก อารมณ์ ที่ ไม่พึงประสงค์ หรือเราก็เรียกว่า อกุศลวิตกก็ได้ วิปัสสนา ปฏิบัติเพื่อให้สว่าง สว่างด้วยวิธีเดียวคือการรู้หรือว่าการเห็น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับจิต ความรู้สึกนึกคิดต่างๆเกิดขึ้น ก็ไม่ได้พยายามที่จะละมัน อันนี้สำคัญนะ ไม่ได้พยายามที่จะละมัน แต่ว่าก็เห็นมันอย่างเดียว เห็นอย่างเดียวโดยที่ไม่ไม่พยายามที่จะละ แต่มันจะละไปเองก็เป็นเรื่องของ เหตุปัจจัย คือเป็นเรื่องของสตินั่นเอง มันจะเกิดขึ้นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นนิวรณ์อะไรก็ตาม ความง่วงเหงาหานอน ความเศร้าโศก ความดีใจ ความเสียใจก็ เห็นอย่างเดียว หรือว่ารู้เมื่อมันเกิดขึ้น เมื่อรู้ว่ามันเกิดขึ้นบ่อยๆ แล้วก็เห็นมันอยู่เรื่อยๆ ก็จะเห็น หรือว่ารู้ ลักษณะของมัน หรือรู้ความจริงเกี่ยวกับ อารมณ์เหล่านั้น เห็นว่ามัน มันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ก็คือว่ามัน ไม่สามารถทนอยู่ในสภาพเดิมได้ มันถูกบีบคั้น ที่ต้องแปรเปลี่ยนอยู่เป็นนิจ หรือว่าเกิดดับ อยู่เรื่อยๆ แล้วก็ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สิ่งที่เราจะบังคับบัญชาได้ แล้วก็ไม่สามารถจะยึดว่าเป็นเราเป็นของเราได้ อันนี้ก็คือปัญญาซึ่งเกิดขึ้นจากการที่ได้เห็น เห็นอยู่บ่อยๆ แต่ว่าสมถะเนี่ย มันเป็นการปฏิบัติ โดย มุ่งที่จะ ละ เพื่อให้เกิดความสงบตามมา การปฏิบัติอะไรก็ตามที่ มุ่งให้ละอารมณ์เหล่านั้น อย่างเช่นที่พูดเมื่อวานนะว่า เมื่ออกุศลวิตกเกิดขึ้นก็ ไป เอา นิมิตอื่นเป็นอารมณ์เช่นกำลังเครียดกำลัง กลุ้มใจกำลังโกรธก็ เอาจิตมากำหนดที่ลมหายใจ คือละจาก ความโกรธมาอยู่ที่ลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆหายใจยาวๆ จนกระทั่งความโกรธมันหายไป ความเครียดหายไปอันนี้เรียกว่าสมถะ หรือเวลาเกิดกามราคะขึ้นมานะเราก็ มองมัน พิจารณา โดยใช้หลักอาการสามสิบสองคือกายคตาสติ พิจารณาให้เห็นร่างกายว่ามันประกอบไปด้วย หัวใจตับปอดม้ามลำไส้อุจจาระปัสสาวะ พิจารณาด้วยให้เห็นถึงอาการสามสิบสอง ที่เขาเรียกว่าอสุภะ อันนี้มันก็เป็นอสุภะได้นะเพราะว่า ร่างกายถ้าเราเห็น เป็นร่างกายปกติเนี่ยมันก็อาจจะน่า อาจจะดูสวยงามนะแล้วก็ น่าพึงพอใจน่าเข้าใกล้น่าสัมผัส แต่พอเรา เห็นทะลุไปจนถึงปอด ตับ ลำไส้ ม้าม แล้วก็น้ำเหลือง อย่างเงี้ย ความสวยงามก็กลายเป็นความไม่สวยงามขึ้นมา ก็ทำให้จิตใจนั้น เปลี่ยนแปลงไปคือการมราคะ มันก็ หดหายไป เพราะว่าความ ไม่สวยงามหรือว่าความหดหู่ มันเข้ามาแทนที่ ความหน่าย มันเข้ามาแทนที่ อันนี้ก็เป็น สมถะได้เหมือนกันแม้ว่าจะเป็นการใช้ มนสิการ หรือโยนิโสมนสิการหรือการใช้ปัญญาเข้าไปพิจารณา เช่น พิจารณา เห็นถึงความไม่สวยงามของมัน แต่จุดหมายคือเพื่ออะไรถ้าจุดหมายคือเพื่อละละกามราคะ หรือว่าสยบกามราคะอันนี้ก็เป็นสมถกรรมฐาน แต่ถ้าพิจารณาเพื่อให้เห็นว่าโอ้ ไอ้ร่างกายนี้ ที่มันเป็นดุ้นเป็นก้อนเพราะมันเกิดขึ้นมาจากสิ่งต่างๆมาประกอบกัน ไอ้สิ่งที่เรียกว่าตัวตนของร่างกายนี้ไม่มีมัน มันมีแต่องค์ประกอบ ต่างๆที่มารวมกันแล้วเราก็เรียกว่านี่คือร่างกาย ถ้ามองแบบนี้มันก็เป็นวิปัสสนาได้ นะแต่ส่วนใหญ่เราพิจารณากายคตาสติก็เพื่อให้รู้สึกว่าร่างกายนี่มันไม่สวยงาม แล้วก็จะทำให้กามราคะมันฝ่อลงไป การทำเช่นนี้ก็ถือว่าเป็นสมถกรรมฐาน แม้ว่าจะใช้ มนสิการหรือใช้ปัญญาเข้าไปพิจารณาก็ตาม หรือว่าเราเกิดความโกรธขึ้นมาเนี่ยเรา พิจารณาเห็นโทษของความโกรธว่าโกรธนี่มันไม่ดีอย่างไรบ้าง อย่างที่พูดไว้เมื่อวานโกรธนี่มันทำให้เราทุกข์มันทำให้ สุขภาพเราแย่ความดันขึ้น การพิจารณาหรือเห็นโทษของความโกรธ เห็นแล้วก็ เห็นโทษของความโกรธก็ทำให้ ความโกรธมันบรรเทา อันนี้ก็ถือว่าเป็นสมถะเหมือนกัน แม้ว่าจะใช้ ปัญญาเข้าไป ชำแรกเพื่อเห็นโทษของมัน แต่ว่ามันเป็นความพยายามเพื่อที่จะละความโกรธเราถึงเรียกเป็นสมถะ แต่ถ้ามันโกรธเกิดขึ้นแล้วเราก็เห็นมันเห็นมันเฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรกับมันเป็นเพียงแค่ผู้ดู ผู้เห็น อันนั้นแหละคือขั้นต้นของวิปัสสนาเพราะว่าการที่เห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆเนี่ยโดยที่ไม่คิดจะไปทำอะไรกับมัน มันก็ทำให้เราได้ เห็นความจริง ของอารมณ์นั้นของความโกรธนั้น ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นสมถกรรมฐานเนี่ยมันเป็นวิธีการซึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วยวิธีการต่างๆมากมาย บางครั้งก็ใช้อาศัยวิธีการที่เรียกว่าสมาธิ คือเอาใจไปจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่ไม่ใช่เป็นอกุศลวิตก เช่นลมหายใจหรือว่าเพ่งเทียน หรือว่า เดินกลางแดดมันร้อนธรรมยาตราร้อนเหนื่อย ก็ใจไป ไปกำหนดอยู่ที่เสียงกลอง อันนี้ก็คือวิธีการที่เราสมาธิคือการที่เอาใจไปกำหนดหรือปักอยู่ที่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อที่จะละ หรือลืมให้ความทุกข์ความเจ็บความปวดนั้น ความเมื่อย พอละไป บางอย่างมันก็หายไปเองเช่นความโกรธเนี่ยเราโกรธในเรื่องที่ผ่านไปแล้ว และใจเราไปอยู่ที่อย่างอื่นแทน เช่นไปอยู่ที่ลมหายใจหรือไปอยู่ที่ การพิจารณาธรรมะ พิจารณา ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เรียกพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ หรือพิจารณาให้เห็นว่าความ โกรธไม่ดียังไงบ้างแล้วมันก็หายไป อันนี้คือกระบวนการที่เราเรียกว่าสมถะ สมถะนี้จะมีวิธีการต่างๆมากมายมีทั้งกระบวนการที่เราเรียกว่าใช้สมาธิ คือเอาจิตไปปักอยู่ที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือใช้ วิธีการที่เรียกว่าปัญญาคือการพิจารณาให้เห็นโทษ หรือว่าการมองในแง่ดีว่าเออ ที่เขาว่าเรานี่มันยังดีนะ ดีกว่าที่เขาจะทำร้ายเรา การมองในแง่บวกและทำให้เรา เออไม่ทุกข์ไปกับมันเงินหายเสียใจ แต่พิจารณาว่าเออ หายร้อยบาทดีกว่าหายพันบาทคิดอย่างนี้ได้ก็ ไม่ไม่เสียใจแล้ว อันนี้ก็สมถะเหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะเป็นการใช้ปัญญา หรือการมองในแง่บวก หรือการมองแบบวิเคราะห์แยกแยะ เพราะสมถะจุดหมายทั้งทั้งหลายทั้งปวงคือว่าเพื่อให้ละ บางทีก็รวมไปถึงวิธีการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้น เช่นไปอยู่ในที่เงียบๆไม่เกี่ยวข้องกับใครเพื่อจะได้ไม่มีอะไรมากระทบจิตให้มันวุ่นวาย นะอย่างที่มี เขาเปรียบเทียบกับลิงสามตัวปิดหูปิดตา พอไม่ได้ยินไม่ได้ฟัง มันก็ไม่มี อกุศลวิตกที่จะเกิดขึ้นหรือมีขึ้นก็น้อยลง อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการสมถะได้เหมือนกัน รวมรวมทั้งการหลับตา หลับตาอยู่ในห้องตามลมหายใจ ไม่ได้ยินไม่ได้ฟังอะไร นะใจก็สงบ สงบเพราะส่วนหนึ่งเพราะไม่ได้รับรู้อะไร อีกส่วนหนึ่งเพราะใจนี่มันไม่ว่างแล้วเพราะมันไปอยู่กับลมหายใจ มันไม่ว่างที่จะฟุ้ง มันไม่ว่างที่จะโกรธนะ มันอยู่กับลมหายใจ พูดง่ายๆคือคือวิธีการที่จะ ป้องกันแล้วก็บรรเทาแล้วก็ ขจัด อกุศลวิตกที่เกิดขึ้น อันนั้นก็เรียกว่าสมถะหมด นะ ซึ่งตรงข้ามกับวิปัสสนาตรงข้ามในแง่ที่ว่าวิปัสสนาไม่ได้พยายาม ที่จะหลบ หรือพยายามที่จะละมัน คือไม่หนีทุกข์อ่ะนะไม่หนีทุกข์ทุกข์มาก็ ก็ไม่ปฏิเสธไม่ผลักไส แล้วก็ไม่ฟุ้งไปตามหรือเผลอไปตามอาการของทุกข์นั้นด้วยโกรธก็ไม่ปรุงแต่งไปตามความโกรธ แต่ก็ไม่ผลักไสมันแต่ว่าก็จะ ดูมันเห็นมันเฉยๆ อันนี้เรียกว่า ทำปฏิบัติตามอริยสัจข้อแรกเลยกิจในอริยสัจข้อแรกคือเมื่อมีทุกข์เกิดขึ้นก็ให้รู้ทุกข์ นะนี่คือวิปัสสนา ไม่หนี และไม่พยายามที่จะละมัน เมื่อเราเห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าก็จะ จดจำ อาการหรือที่เขาเรียกว่าสภาวะบางท่านเรียกว่าสภาวะ จดจำสภาวะของอารมณ์เหล่านั้นได้การที่เห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆก็จะจดจำได้ เหมือนกับเราจะจดจำ ความรู้ ข้อมูล เราก็ต้องทบทวนบ่อยๆอ่านบ่อยๆทบทวนบ่อยๆในเรื่องนั้นแหละ ก็จะจำได้ เมื่อจำได้ ก็จะเอามาใช้งานได้ไวหรือระลึกถึงได้ไว ไอ้ตัวระลึกถึงนี่คือสติ อย่างเรานัดใครเอาไว้แล้วเราก็ ระลึกถึงการนัดนั้นอยู่เรื่อยๆนัดพรุ่งนี้นะบ่ายโมง เราก็ระลึกอยู่เรื่อยๆระลึกอยู่เรื่อยๆระลึกอยู่เรื่อยๆก็จะจำได้ พอถึงเวลาใกล้ๆสติมันก็มาเตือนทันทีอ้าว ใกล้เวลานัดแล้วนะ หรืออาจจะถึงเวลานัด แล้วก็ยังไม่รู้สติก็มาเตือนว่าอ้าวตอนนี้ได้เวลานัดแล้ว ฉันใดก็ฉันนั้นเวลาเรา เราเห็นอารมณ์อยู่บ่อยๆเห็นอารมณ์อยู่บ่อยๆมันก็จะจำสภาวะของอารมณ์นั้นได้ไม่ว่าจะเป็นความง่วงความโกรธความเบื่อความฟุ้งซ่านจำได้ พอมันเกิดขึ้น สติก็ทำงานทันทีก็รู้ทันที นะรู้แล้วสติก็ทำหน้าที่เป็นตัวละไปเอง สติก็ทำหน้าที่เป็นตัวละไปเอง เพราะจำได้นะ อย่างเราปฏิบัตินี่เรา เราก็ไม่ต้องทำอะไรเดินจงกรม นะก็เพียงแต่รู้รู้ความคิดที่เกิดขึ้นรู้บ่อยๆรู้บ่อยๆ พอมันเกิดขึ้นมาอีก สติก็จำได้ ก็ละมันไปทันที นะ อาศัยการทำอยู่เรื่อยๆทำอยู่ซ้ำๆทำอยู่บ่อยๆไม่ได้ใช้วิธีที่จะละมัน ด้วยการ ไป พิจารณาอะไรทั้งสิ้น เพียงแต่ว่ารู้อยู่เรื่อยๆรู้อยู่บ่อยๆจนจำสภาวะได้ แต่ขณะเดียวกันการที่รู้บ่อยๆรู้บ่อยๆเห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆก็จะทำให้เห็นลักษณะของมันเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของมันอยู่เรื่อยๆเป็นการเห็นโดยที่ไม่ต้อง อาศัยการอ่านหรือการคิดนะแต่ว่า มันเป็น สิ่งที่รู้สึกหรือว่าเห็นได้ด้วยใจ เมื่อเห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆปัญญาก็เกิดขึ้นเพราะว่าได้เห็น ความเป็นไตรลักษณ์ของสิ่งเหล่านี้ ซึ่งก็จะนำไปสู่การที่จะละวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นเราเป็นของเรา ไม่ไปหัวปักหัวปั๊มกับมันเพราะคิดว่าอันนั้นคือของแท้ของจริง เพราะฉะนั้นวิปัสสนาเนี่ยกับสมถะเนี่ยมองข้างนอกเนี่ยมันอาจจะดูคล้ายกันก็คือว่านั่งเหมือนกันเดินเหมือนกัน แต่การนั่งนั้นอาจจะนั่งเพื่อที่จะละ ไม่ได้นั่งเพื่อที่จะรู้อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ตามลมหายใจ แต่ตามลมแบบปักใจอยู่กับลมหายใจนะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ ใจมันจะได้ไม่ฟุ้งซ่านไปทางอื่นหรือเพื่อที่ได้ละ ไออารมณ์โกรธที่กรุ่นอยู่ในใจ อันนั้นก็เป็นสมถะแต่ตามลมหายใจ ตามเบาๆพอคิดฟุ้งซ่านก็รู้ รู้แล้วพอมีสติ ก็ละมันไป ก็กลับมาที่ลมหายใจ หรือเดินจงกรมสร้างจังหวะนะ ถ้าเดินจงกรมสร้างจังหวะแต่เอาจิตไปปักอยู่ที่ เท้า เพื่อที่มันจะได้ไม่คิดอะไร เพราะถ้าจิตถ้าจิตไม่อยู่ที่เท้านี่มันฟุ้งไปอดีตบ้างอนาคตบ้างกลับไปบ้านบ้าง การเอาจิตที่ปักไปที่เท้าหรือที่มือเวลาเดินสร้างจังหวะอันนั้นมันเป็นสมถะไปแล้ว หรือการไปเพ่ง เพ่งความคิด เพื่อที่จะกันหรือดักความคิดเวลามันออกมาจะได้ตะปบมันไม่ให้มันฟุ้งไปยืดยาว อันนั้นก็เป็นสมถะ นั่งเหมือนกันเดินเหมือนกันแต่ว่า การบำเพ็ญทางจิตทำต่างกันแต่บางคนนั่งหรือเดินก็ตามก็เพียงแต่รู้มันเฉยๆ มันเกิดขึ้นก็รู้ นะ รู้แล้ว สติก็จะ ทำหน้าที่ละ มันเป็นการละโดยสติแต่ไม่ใช่เป็นความตั้งใจ ของเราที่จะละ สติมันทำหน้าที่ของเขาเอง แต่หน้าที่ของเรามีอย่างเดียวก็คือรู้ รู้รู้ทุกครั้งที่เกิดขึ้น นะแล้วก็เมื่อถ้ารู้บ่อยๆมันก็จะไวขึ้นไวขึ้น แต่บางทีก็มีการเติมนะบางทีครูบาอาจารย์ท่านก็จะเติม เติมหรือเร่ง นะเพื่อให้เกิดวิปัสสนาได้ ได้เร็วเข้านะท่านก็แนะว่าให้ พิจารณาเป็นรูปเป็นนาม แต่ไม่ใช่คิดเอานะ ไม่ใช่คิดเอา ไม่ใช่คิดว่าเดินไปก็คิดว่านี่ที่เดินนี่คือรูป ไม่ใช่ตัวเรา ที่เดินนี่คือรูปไม่ใช่ตัวเราอันนี้มันไม่ใช่แล้วมัน มันสะกดจิตตัวเองแล้วล่ะ มันไม่ใช่เป็นการไม่ใช่วิปัสสนาเพราะว่ามันใช้ความคิด มันไม่ได้ใช้ ภาษาชาวบ้านเรียกความรู้สึก ไม่ได้อาศัยจิตเป็นตัวรู้สึกว่ามันเป็นรูป แต่ว่าไปใช้ความคิดเอา อันนั้นก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ให้เราแยกแยะให้ดีแต่ก็ไม่หมายความว่าสมถกรรมฐานไม่ดีนะ พระพุทธเจ้าก็ ก็ได้แนะอยู่นะบางทีก็ต้องใช้สิ่งนี้บ้างอย่างที่พูดไว้เมื่อวานเนี่ย ที่พูดไว้เมื่อวานนี้ว่าวิธีการละอกุศลวิตกต่างๆเนี่ย มันคือสมถกรรมฐานนั่นเองเป็นส่วนใหญ่ พระพุทธเจ้าก็ตรัสอีกที่หนึ่งว่าการที่เราจะละอาสวะได้มันละได้หลายอย่าง ละโดยญาณทัศนะก็ได้ ละด้วยการบริโภคก็ได้เช่นหิวแล้วก็กินข้าว หนาวก็ห่มเสื้อผ้า อันนี้ละด้วยการใช้สอยหรือละด้วยการบริโภค ละด้วยการบรรเทา อย่างเช่นมันร้อนก็ ติดม่านซะ หรือว่าเอาพัดลมมาเป่าอันนี้เรียกว่าละด้วยการบรรเทา หรือละด้วยการละเว้น นะเช่น แต่ส่องมาตรงนี้เราก็ขยับ ไปที่ที่ร่มหน่อย อันนี้ก็ใช่เหมือนกัน หรือละด้วยการอดกลั้นนะเช่นมันเจ็บมันปวด ก็ทนเอา หรือละด้วย นะอินทรียสังวรคือการมีสติ รักษาใจให้ให้ให้เป็นปกติไม่ว่า ตาหูจมูกลิ้นกายจะรับ อะไร ก็ตามน่าพอใจไม่น่าพอใจก็ตามก็รักษาใจให้เป็น ปกติ การละอาสวะทำได้หลายอย่าง นะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้น แต่ว่าถ้าเราจะจะเจริญกรรมฐานที่เราวิปัสสนาเราก็ต้องจับหลักให้ได้ว่ามันคืออะไร และในทางพุทธศาสนาก็ถือว่าจะละทุกข์ได้อย่างที่สุดก็ต้องวิปัสสนาละด้วยวิปัสสนาเพราะว่าปัญญาที่เกิดขึ้น คือความรู้ความเข้าใจ ในไตรลักษณ์ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยทำให้ พ้นพ้นทุกข์นะ ได้อย่างแท้จริง ส่วนสมถะเนี่ย นั่นมันช่วยให้เราละ อกุศลวิตกละความทุกข์ได้แต่ว่ามันเป็น ของชั่วคราว นะเช่นเวลาโกรธพอเอาใจมาปักอยู่ที่ลมหายใจ มันก็หายไปแต่ที่ก็โกรธใหม่ได้ ถ้าใจไม่มีสติหรือว่าใจ ไม่มีปัญญาที่จะไปเห็นว่าไอ้สิ่งที่เราคิดว่าเป็นตัวเป็นตนนั้นมันไม่มี อะไรมากระทบอัตตาก็ทำอะไรเราไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีตัวตนที่จะทุกข์ตั้งแต่แรก แต่ถ้าไม่เห็นตรงนี้เนี่ยมันก็ทุกข์มันต้องโกรธอยู่เรื่อยก็เรียกว่าหินทับหญ้าคือว่า เวลาทำสมาธิก็ โกรธก็หายไปแต่เวลาเลิกทำ ตากระทบรูปหูได้ยินเสียงที่ไม่น่าพอใจโกรธใหม่ นะสมถะมันก็เปรียบเหมือนหินทับหญ้าแต่ว่า ในขณะที่เรายังไม่บรรลุธรรมเราก็ต้องใช้สิ่งเหล่านี้ อยู่เป็นครั้งเป็นคราวเพื่อที่จะละ ละอกุศลวิตกนะเพื่อที่จะไม่ทำให้เรามีความทุกข์ แต่ก็อย่าไปติดอยู่กับตรงนั้น นะคนส่วนใหญ่ก็พอใจสงบแล้วก็สบาย นะก็เลิกเลิกที่จะ ปฏิบัติ ต่อไป ไม่เห็นว่าวิปัสสนาสำคัญก็เลยทุกข์อยู่เรื่อยๆนะกิเลสก็ยังมากอยู่เรื่อยๆถ้าเราเข้าใจความแตกต่างวิปัสสนาและสมถะ เราก็เอาสองอย่างนี้เข้ามาเสริมกันเพื่อการปฏิบัติของเราได้ เจริญก้าวหน้า แต่ว่าอย่าลืมเอาวิปัสสนาเป็นหลักคือการรู้ อารมณ์ อยู่เรื่อยๆรู้อยู่บ่อยๆรู้อยู่บ่อยๆโดยที่ไม่ต้องไปคิดพยายามที่จะ หาทางละมันอยู่เรื่อย ถ้าเรารู้รู้รู้นะไม่กลัวที่จะรู้ทุกข์ไม่กลัวที่จะเจอทุกข์เอาทุกข์มาเป็นอุปกรณ์ในการรู้ธรรมอันนั้นแหละ มันก็ช่วยทำให้เราเจริญก้าวหน้าไปได้เร็ว